เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคเราก็มาดูข้อต่อไปกัน ข้อ 31 ซึ่งข้อ 31 เนี่ยมันอยู่ในประโยคเดียวกับข้อ 30 ก็เดี๋ยวพี่จะอ่านจากข้อ 30 แล้วกัน ก็ However, books have one thing for commonly อย่างไรก็ตามหนังสือมีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการจะพูดว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน แต่คำว่า for commonly เนี่ยผิดยังไง คืออันเนี้ยจะเป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของสำนวนนะคะ คือการที่เขาจะบอกว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งเหมือนกันอะเขาจะไม่ใช้คำว่า have something for commonly สำนวนที่เขาจะใช้ก็คือ เขาจะใช้คำว่า have something in common คืออันนี้อาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่าจะต้องเขาเรียกอะไรจำไปเลยว่าเขาจะต้องใช้อย่างนี้ เพราะว่า แบบว่า เพราะว่ามันเป็นสำนวนนะคะว่าแบบว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เช่นเขาจะใช้อย่างเช่นแบบว่า example นะคะ We have a lot in common ก็คือเรามีหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน แบบว่าเรามีหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกัน นั่นแหละ อันนี้ก็เลยเป็น อันเนี้ยพี่แนะนำเลยว่าจำมันเป็นสำนวนแบบว่า have something in common คืออย่างอันนี้เขาก็บอกว่า book have one things in common ใช่ไหมคือone thing ก็อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น in common ก็ commonly ก็ต้องเปลี่ยนเป็น common ก็คือตอบข้อ อันนี้เปลี่ยนเป็นข้อ 3 ก็คือจำไว้ว่าเนี่ย have something in common แปลว่า มีบางอย่างเหมือนกัน มี something แบบมี something เหมือนกัน ใช่ อันนี้ก็ อันนี้จริงๆ ส่วนใหญ่อันนี้ต้องใช้อาศัยความแบบว่า อ่านบ่อยๆ แล้วเห็นอะเพราะว่าพวกสำนวนอะไรเงี้ยมันจะแบบว่าเป็นการแบบว่าอ่านทำโจทย์ แล้วก็แบบมันก็จะเห็นผ่านตาเรื่อยๆ อย่างอันเนี้ยสมมติพี่เห็นปุ๊บพี่ก็แบบมองมองแล้วพี่ก็บอกได้แล้วว่า มันต้องใช้คำว่า have something in common have one books have one thing in common จะไม่มีคำว่า have one thing for commonly อะไรเงี้ย ใช่ก็ถ้า commonly จะใช้ยังไง commonly ก็จะใช้ commonly มันแปลว่าเออจริงๆคำว่า commonly อ่ะแปลว่าโดยทั่วไปด้วย แบบมันไม่ได้แปลว่า ในเชิงความหมายของการเหมือนกันอะ ตัวอย่างเช่นก็ chopsticks are commonly made of wood, bone or iron ก็คือแปลว่า โดยทั่วไปเนี่ย ตะเกียบเนี่ย โดยทั่วไปแล้ว จะถูกสร้างจาก ถูกผลิตจาก ถูกทำจากไม้หรือว่า bone ต้องเป็นคำว่า bone นะ bone จากไม้ bone หรือว่างาช้าง คือมันจะแปลว่าความหมายว่าโดยทั่วไป มันจะไม่ได้แปลว่าเหมือนกัน ต้องเป็นคำว่าเนี่ย in common เนี่ยถึงจะแปลว่า have something in common เนี่ยถึงจะแปลว่ามีอะไรสักอย่างเหมือนกัน ดังนั้นข้อเนี้ยก็แก้เป็นfor commonly เป็น in common ก็จะได้เป็น however books have one thing in common ก็คืออย่างไรก็ตามหนังสือเนี่ยก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเขาอธิบายต่อว่าแบบว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันในนี้ คำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ก็คือข้อ 3 ค่ะ ก็อย่าลืมอย่างที่พี่บอกว่าจำ have something in common จำไปเลย นั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้